มั่นใจว่าอนาคตต่อไปเนี่ยเห็นภาพในอนาคตเลย
ว่า
เป็นอย่างนี้เหรอ
ยังเต้นอย่างนี้ไง แรงมียกหนูยังยกได้ไม่เท่าน้าเลยนะคะ
ต้องไปซ้อมพี่
น้าเขาฝึกมาหลายปีแล้วค่ะ
อ๋อพี่นี่เออ
โอ้ด้านนี้ด้านนี้เขา complain นะฮะพี่ค่ะพี่
เออต้องเรียกให้ถูกต้องเรียกให้ถูก
เลยนะ
นะนิดถือว่ามีประสบการณ์
ประสบการณ์
กับคอนเสิร์ตในครั้งนี้และประสบการณ์ชีวิตจริงนะคะพี่ตาลก็มีประสบการณ์เหมือนกัน
ยังไม่มีค่ะ
ยังไม่มีค่ะ
พี่ตาลยังไม่มีนะคะแต่น่าเป็นห่วง
ตอนนี้รัดไว้เฉยๆค่ะ
รัดไว้อะ
ไม่มี
ยังไม่มีนะคะพูดถึง
พูดถึงพูดถึงพูดถึงหน้าอก
โอเคพูดถึงหน้าอกหน้าอกพี่ตาลเนี่ยนะคะจริงๆแล้วรัดไว้จริงๆแล้วมีหกเต้านะคะ
ไม่ใช่ค่ะ หกเต้านั่นหนู
แหมนึกว่าจะพูดว่าสุนัข
สุกรค่ะสุกร
เออเยอะไปเยอะไปเอาล่ะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเราสามารถ ซ่อมได้ทุกอย่าง เราสามารถซ่อมได้ดูอย่างนิดยังซ่อมเลยยังใช้ชีวิตได้ตามปกติแล้วถ้าวันหนึ่งพวกเรา เกิดมีหกเต้าขึ้นมาเราจะซ่อมได้ไหมคะพี่ตาล
เราคงจะต้องเดินมาอีกนะนิดนึงนะคะ มาขอปรึกษานะคะเพราะว่า ยินดีมากที่ได้มารู้จักกับโครงการนี้แล้วก็ยินดีมากที่ได้มาร่วมงานนะคะ
คือพี่ตาลตัดสินใจเป็นมะเร็งเต้านมแน่
ไม่ได้ตัดสินใจค่ะ
เห็นฝากเนื้อฝากตัวพูดจังเลยเนี่ย
แต่ว่าถ้าเป็นขึ้นมาเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมีปัญญารักษาเออมีมีอะไรที่แบบเออมั่นใจว่าเราไปทางไหนได้
มั่นใจว่าเราเป็นแน่นอน
ฝากเนื้อฝากตัวได้ ฝากเนื้อฝากเต้าได้ที่ไหน
ฝากเนื้อฝากเต้าได้ที่นาริตนะฮะ
เย้ ค่ะ
รู้สึกจะขอไปฝากจังเลย
มีตั้งหกอยากอยากฝากสักสี่นะ
ฝากสักสองก่อนแล้วกัน
เอาล่ะแล้วก็มีเพลงหนึ่งเพลงใช่ค่ะที่ เอ๊ะพี่พี่จะทันหรือเปล่านะเพลงนี้นะว่ามันคิดว่านี่น่าจะทัน
ขอซ่อมแป๊บ
เพลงนี้ทุกคนร้องตามแค่ว่าซ่อมได้แค่นี้พอโอเคนะคะ Enjoy นะคะทุกคนค่ะอย่าเพิ่งหลับนะคะ
รับรองได้หมด มีอะไรมันพังไปชวนออกมาให้เรานักเบาเราซ่อมได้
ข้างล่างว่าไงคะ
ก็ซ่อมได้
เลิศ
วิดีโอและซีดีอะไรมันไม่ดีไม่มีเราซ่อมให้
ก็ซ่อมได้
เรามีความยินดีที่จะคอยมาบริการ เรามีความชำนาญเราเชี่ยวชาญโดยตรงคุณจงเรียกใช้ด่วน
เว่เว่
คุณควรเรียกใช้หน่อย
เฮ้เฮ้เฮ้เรือกลไกและโคมไฟใครมีไฟกำลังหมดไฟและซ่อมให้
ซ่อมให้
โมโรเวและโทเวใครโนดเวหมดเวยังไงและซ่อมให้
ซ่อมได้
เรามีความยินดีที่จะคอยมาบริการ เรามีความชำนาญเราเชี่ยวชาญโดยตรง
คุณคงเรียกใช้ด่วน
ไม่ชอบถ่ายรูปค่ะ คุณควรเรียกใช้หน่อย
มาก่อน
ซ่อมให้ก่อน
มาด่วน
ซ่อมให้ด่วน
มาตอนบ่าย
ซ่อมให้ดึก
มาตอนดึกพรุ่งนี้ช่วงบ่าย
อ่ะใครรู้จักเพลงนี้ขอยกมือขึ้นมาตบมือพร้อมกันค่ะ อุ้ยเกิดไม่ทันจริงๆ ไม่รู้จักเพลงนี้นะคะ <laughs> เย้
เคยเป็นคนที่ใจดี กลายเป็นคนไม่มีจิตใจก็ซ่อมได้
พร้อมกันค่ะ
ซ่อมได้
เคยเป็นคนที่ใจเย็นกลายเป็นฟืนเป็นไฟอย่างเงี้ยก็ซ่อมได้
ซ่อมได้ เคยมีคนมาตามใจ กลายเป็นคนที่เอาแต่ใจและซ่อมได้
ซ่อมให้
เคยมีแฟนเป็นตัวเป็นตน โดนคนมาเอาไปปวดใจและซ่อมให้ ซ่อมได้
ใจเธอโดนทำพังเธออย่าทำเป็นเกรงใจ ใจเธอโดนทำลายจงส่งมาให้ฉัน จะทำให้เหมือนใหม่
เวลเวล
จะทำให้หายขาด
เวลเวล
มีอะไรมันพังไป เราคนไทยด้วยกันหนักเบาเราช่วยได้
จะซ่อมได้
มีอะไรมันพังไป เราคนไทยด้วยกันจำไว้เราช่วยได้
จะซ่อมได้
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ย
ค่ะ And of course, before we get to our finale, I'd like to introduce to you our wonderful band behind me. First off, our drummer, Phil. All right, and up next, our bass player, Anthony.
ต่อไปค่ะ มือคีย์บอร์ด ยูโฮ อ่ะแล้วมือกีตาร์สุดหล่อของเรา น้องตาค่ะ
คนนี้หล่อจริงนะฮะ ขอแรงๆเลย ขอแรงๆ
พออยากจะดึงปลั๊กออกจริง
And one more violinist. Let me welcome our violinist, Ash. Big round of applause for her. And last but definitely not least is our chorus singer, Brittany.
Thank you.
And Sunny, get back here so we can sing our next and final song. All right. Thank you ค่ะ.